สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านหัวแฮดหมู่ที่สามนะครับตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแวะเข้ามาที่ โรงพยาบาลศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านหัวแฮดหมู่ที่สามนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอาคารขนาดนี้เนี่ยหลังนี้เนี่ยทำการก่อสร้างมาก็ได้ประมาณตั้งปีกว่า ปีกว่าเนาะ ผมประมาณนี้เนาะด้วยทางงบประมาณไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่ประการใดขณะนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นจะเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอีกไม่นานนี้ก็จะมีการเปิดอย่างเป็นทางการและจะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบล รอบเมืองและหมู่บ้านหัวแฮดนะครับกำลังมาพัฒนาแล้วก็กำลังกินข้าวกันสวัสดีครับทุกท่านแซ่บๆครับแซ่บว่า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  เห็นไหมนี่ก็คือบรรยากาศท่านผู้ชมกำลังทานข้าวกันเพิ่มว่าผมมาช่วงเที่ยงพอดีนะครับเราจะเห็นได้ว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย ร่วมกันพัฒนาเสร็จแล้วก็ทานข้าวทานปลากันปกติไม่อย่างนี้ละเนี่ยไม่อย่างนี้ละเนี่ย ตามบักฮวงบักแตง ครับครับเห็นเห็นท่านณรงค์เห็นทีมงานนะครับทุกคนโอ้ยอุดมสมบูรณ์เนาะนะครับตามสบายเด้อแม่เด้อตามสบายขออย่าเจ็บภาคไว้นะแม่เด้ออีหยังนั่นอีหยังนั่นน้ำบ่เมื่อเคยสิดีไปนาแต่เดี๋ยวดื่มน้ำสักก่อนท่านผู้ชมที่เคารพขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอให้ท่านเจริญเจริญนะครับมีความสุขร่ำร่ำร่ำรวยเลยครับยินนำกัน อืม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบนอกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูนี่ก็คืออาคารที่ก่อสร้างเสร็จสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านดูโอโถงดูดีมากครับซึ่งวันนี้ทางทีมงาน คุณพี่ชวีวรรณอาเดเอื้อประธานสภาอบตรอบเมืองก็จะได้เดินทางไปพบท่านผู้ว่าและก็จะได้เชิญท่านมาเปิดงานอย่างเป็นทางการว่าเปิดอาคารอย่างเป็นทางการนะฮะ บรรยากาศโดยรอบในขณะนี้เราจะเห็น ยังเหลือกองหินกองทรายเล็กๆน้อยๆนะครับมีทางขึ้นทางลงโอ้สวยงามมากเลยนะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเขาค่อยติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ทรภูไพรายงานจากโรงพยาบาลซื้อเต็มมาดีกว่าซื้อซื้อเต็ม บัวอันซื้อโรงพยาบาลเท่านี้แม่มองนี่เขาจะตั้งซื้อโรงพยาบาลบ้างได้ก่อน โรงพยาบาลตำบลที่ไหนเป็นศูนย์เป็นศูนย์อยู่มั้ง โอ้ก็จะก็คงจะเป็นศูนย์อยู่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านหัวแฮดหมู่ที่สามตำบลรอบเมืองเอาตามป้ายนี่แหละตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ทรภูไพรายงานสดๆจากพาข้าวบ้านหัวแฮดขอบคุณครับสวัสดีครับสุดยอดสุดยอดโอ้ยกินกิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม